สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูหมีอีกแล้วนะครับ วันนี้ครูหมีจะมาเล่าถึง 3 สิ่งที่ช่วยทำให้ครูหมีเองนะรู้จักตัวเองมากขึ้นนะครับ 3 สิ่งนี้จะมีอะไรบ้าง งั้นเราไปดูกันเลยนะครับ สิ่งแรกที่ครูหมีอยากให้พวกเรานั้นทำก็คือ การจด นะครับ สิ่งที่ชอบและสิ่งที่ไม่ชอบของตัวเองลงในสมุด เพราะหลาย ๆ ครั้งนะครับ เราเองเนี่ยไม่ได้สังเกตดูว่าเราเองเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราชอบและที่เราไม่ชอบ พอสังเกตเข้าไปลึกๆปุ๊บเนี่ยเราจะรู้จักตัวเองมากขึ้นครับ พอรู้จักตัวเองมากขึ้นเนี่ยเราก็คือสามารถที่จะรู้ว่าอะไร เป็นสิ่งที่ทำให้เราหงุดหงิดทุกครั้งที่ทำมัน หรือเพื่อน มาทำอย่างนี้กับเราและเราไม่ชอบนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อรู้ตัวแล้วสถานการณ์แบบนี้เราไม่ชอบนะสถานการณ์แบบนี้เราชอบนะ เราทำกิจกรรมแบบนี้ชอบนะ เราวาดรูปเราชอบนะ ถ้าเราต้องไปทำ graphic design เราไม่ชอบนะ เพราะเราไม่ชอบคอมพิวเตอร์ขนาดนั้น แต่เราชอบการใช้สีใช้หมึก ใช้พู่กันใช้ปากกา เราชอบอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เราไม่ชอบอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นี่แหละครับ คือสิ่งที่เราควรจะจดลงไปเพื่อให้เรารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราชอบ และอะไรคือสิ่งที่เราไม่ชอบ พอเรารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราชอบและสิ่งที่ไม่ชอบแล้วเนี่ย สิ่งที่ครูอยากให้พวกเราทำต่อไปก็คือ อธิบายเหตุผลของมันทำไมถึงชอบมันทำไมถึงไม่ชอบมัน ไล่ไปเลยครับ เขียนเป็นคำบรรยายพรรณนาก็ได้ หรือเขียนเป็น bullet point ก็ได้ เพื่อให้เราเข้าใจกับมันมากขึ้นครับว่าอะไรคือจุดที่เราชอบของมัน อะไรคือจุดที่เราไม่ชอบของมัน พอเรารู้แล้วเนี่ย เราก็จะได้ว่าอ่ะเราไม่ไปตรงจุดนั้นนะ อันนี้คือสิ่งที่เราบอกว่าโอ๊ยการเป็นวาดรูปเนี่ย วาดรูปด้วยสีเนี่ย เราไม่ค่อยชอบเลย แต่เราวาดรูปด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิกเนี่ยเราชอบมากกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสามารถสร้างจินตนาการออกของเราออกมาได้มากที่สุด อย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับ หรืออย่างครูหมีเองเนี่ย ครูชอบอะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับช่าง ครูชอบมากเลย อย่างเช่นไฟ ครูก็พยายามนั่งศึกษาดูต่อไฟออกมา เราก็จะบอกว่าอ๋อเราเนี่ยชอบเรื่องเกี่ยวกับไฟนะ ครูได้เขียนว่าชอบต่อไฟ ชอบเดินสายไฟ ชอบทำงาน เป็นพวกเวิร์กช็อป เสร็จปุ๊บครูก็บอกเฮ้ยงั้นเราลองมาดูดิว่าเราทำงานไม้ได้ไหม เราก็ลงมาลองทำงานไม้ดู พอทำงานไม้ก็รู้ว่ามันชอบอะไร แล้วในงานไม้เองอ่ะเราก็รู้ว่าเราชอบประเภทงานไม้อย่างเช่น งานไม้ที่มีความสวย นะครับ อาจจะเป็นงานไม้ล้วนแต่ไม่ได้ผสมเหล็ก เราชอบเป็นแบบโต๊ะ เราไม่ชอบเป็นแบบเก้าอี้ เราชอบทำเป็นชั้น เราไม่ได้ชอบทำพวกงานไม้ใหญ่ เราชอบทำเฟอร์นิเจอร์ แต่เราไม่ชอบทำเป็นพวกโครงสร้าง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อธิบายออกมาว่าทำไมถึงชอบมัน แล้วทำไมถึงไม่ชอบมัน ลงลึกๆครับ เพื่อให้เข้าใจกับตัวเองมากขึ้น ลงเข้าไปลึกๆเลย และดูซิว่าอะไรคือเหตุผลของมันที่เราชอบและที่เราไม่ชอบ หลังจากนั้นนะครับ ครูหมีก็ยังจะบอกว่าให้เราลงมือทำ ลงมือเขียนไปเลย เขียนไปเลยครับว่าอะไรคือที่เราชอบไม่ชอบ และเอาที่ชอบเนี่ย มาลงมือทำเลย ลุยไปทำกับมัน พอทำเสร็จแล้วเราก็จะกลับมาเขียนอีกครั้งหนึ่งครับว่าเราทำไมถึงชอบมัน และมีอะไรในตรงที่เราบอกว่าเราชอบเนี่ย แล้วเราไม่ชอบมันดูบ้างนะครับ ทำมันไปเรื่อยๆ ทำอย่างนี้ลูปลูปลูปไปเรื่อยๆครับ เพราะการเข้าใจตนเอง การรู้จักตนเองเนี่ย มันไม่ใช่แค่รู้จักตัวเองนะอายุเท่านี้เนี่ยแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิตไม่ใช่ การรู้จักเองมันคือการเป็น process เป็นกระบวนการเข้าใจตัวเองไปเรื่อยๆ ตั้งแต่อายุ 10 ขวบ 15 20 แต่งงานมีครอบครัว การทำงาน first jobber มีลูกคนแรก มีหลานคนแรกนะครับ ทุกๆอายุที่เปลี่ยนไป ทุกๆประสบการณ์ที่เปลี่ยนไป มันคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้กับตัวเองให้มากขึ้นนะครับ การที่เราเขียนมันออกมาเนี่ย แนะนำว่าให้เป็นเขียนด้วยนะ เขียนลงในสมุดด้วยนะ เพราะว่าการเขียนเนี่ยมันจะผ่านกระบวนการทางสมอง เพื่อให้เราเข้าใจและคิดว่าเราจะเขียนอะไร และเป็นกระบวนการที่ทำให้เราเข้าใจกับมันมากขึ้นนะครับ หลายๆคนก็จะแนะนำว่าให้เขียนมากกว่าการพิมพ์บนมือถือ หรือว่าการพิมพ์บนคอมพิวเตอร์ ครูหมีเองก็เคยทำเป็นตัวพวกเนี่ยครับ พวก journal พอหลังจากที่ครูหมีทำพวก diary journal แล้วเนี่ยครูหมีก็ลองมาทำตัวที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่อง การอยากรู้ซิว่าเราชอบอะไร เข้าใจตัวเองมันมากขึ้นครูหมีก็จะแบบจดมาเป็น bullet point แล้วก็จะเขียนเขียนเขียนเป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะทำยิ่งทำเป็น flow chart ได้ยิ่งดีเลยนะ ถ้าทุกคนเห็นนะ ไม่รู้ทุกคนเห็นเปล่าเนี่ยอย่างเป็นพวก flow chart อย่างเงี้ยเราจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเรามีอะไรที่ชอบ อย่างเช่น design thinking เราบอกว่าไอ้จุดเนี้ย design thinking เราโอเคนะ เราไม่โอเคตรงไหนตรงไหนไปอย่างไรนะครับ หรือในสิ่งที่เราบอกว่าไม่งั้นก็ทำเป็นกระบวนการ flow chart อย่างนี้สิทำมาจากจุด1จุด2จุด3ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้เป็นต้น หรือถ้าเราอะไรที่เรารู้สึกว่าเรายังขาดอยู่ เราก็ทำเป็นพวก node หรือว่าไล่มันออกมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย กระบวนการพวกนี้มันทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นครับ แล้วมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำพาไปสู่ในสิ่งที่ชอบ แล้วก็หาจุดหมายของชีวิตได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกๆ ช่วงอายุเรามันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะ มันไม่ได้fix ตายตัวว่าฉันชอบอย่างนี้ตอน 5 ขวบ แล้วพอตอน 60 70 80 ฉันยังจะชอบแบบนี้อยู่นะครับ คนเราเปลี่ยนปรับตัวไปตามกระบวนการครับ สิ่งที่เราจะสามารถ ช่วยตัวเราเองให้หาเป้าหมายตัวเองให้เจอได้ก็คือการเข้าใจตนเอง ได้อย่างลึกซึ้งครับ งั้นวันนี้นะครับ ครูหมีขอจบกันไว้เพียงเท่านี้ พูดถึงเรื่อง 3 สิ่งที่จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะครับ ใครอยากรู้อะไร ใครอยากให้ครูหมีพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ ช่วยคอมเมนต์ข้างล่างให้ครูหมีหน่อย แล้วก็บอกซิว่าอยากรู้อะไรนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูหมีด้วยนะครับ โอเค ยังไงเจอกันครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ